ครับ Nett RemaxGreenway ครับบรรยากาศแบบนี้คุ้นๆไหม ตอนนี้ยืนอยู่ที่โครงการซีรีน กัลปพฤกษ์นะครับซึ่งบ้านหลังเนี้ยมันจะเป็นบ้านหลังหนึ่งที่แทบจะเป็นพื้นที่ใช้สอยใหญ่ที่สุดแล้วของตัวโครงการ โดยที่วันนี้อยากจะมานำเสนอมากๆเลย คือบ้านหลังเนี้ยมันตั้งอยู่ที่โซนที่มันมีถนนหน้ากว้างหน้าบ้านเนี่ย9เมตร แล้วความที่มันเป็น 9 เมตรแบบเนี้ยแหละครับ มันทำให้สองฝั่งอ่ะมันจะมีพื้นที่ปลูกต้นไม้อย่างต้นนี้ก็คือต้นโตนชิดตาลใช่ไหมแล้วดูพื้นที่ฟุตบาทเขาครับมันจะได้เฉพาะโซนที่มันอยู่ต้นถนน Main เนี่ยแหละครับแล้วการจอดรถของเขาเนี่ยมันสามารถจอดรถภายในตัวบ้านได้2คันรถใหญ่ๆแบบนี้เลย แต่ถ้าวันไหนเรามีเพื่อนหรือว่ามีแขกมา เราสามารถจอดตรงพื้นที่ตรงเนี้ยได้อีก2คันทำให้ถนนหน้ากว้าง 9 เมตร รวมฟุตบาทตรงเนี้ยครับมันจะเป็นพื้นที่ที่รู้สึกสบายๆมันทำให้เราไม่จำเป็นที่ต้องจอดหน้าบ้านเลย แล้วก็บ้านที่จะมานำเสนอวันเนี้ยลงเสาเข็มรอบบ้านไว้ให้ แล้วก็ติดตั้งหลังคามาให้เรียบร้อยแล้วครับ โดยที่บ้านในโครงการเนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสัก 63-64 ตารางวา แต่ว่าบ้านหลังเนี่ยเป็นบ้านที่ค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับ 75.7 ตารางวาเลย มันทำให้เรามีพื้นที่หน้าบ้านนะครับ เอามาจัดสวนได้อีก แล้ววัสดุที่เขามาปิดผิวอ่ะมันก็ใช้เป็นหินเป็นก้อนนะครับ มันเลยทำให้บ้านหลังเนี่ยมันดูสอดคล้องกับตัวธรรมชาติเลย มันอาจจะไม่ใช่แบบมีความเป็น modern สมัยใหม่ สอดคล้องกับตัวโครงการทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกันเลยครับว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง นี่เลยติด digital door lock ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ามาสู่ภายในตัวบ้านนะครับ บ้านหลังเนี้ยพอเข้ามาบรรยากาศแรกคือมันได้กลิ่นอายความเป็น modern แล้วก็มีความคลาสสิกอยู่เบาๆนะ ด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใช้เนี่ยมันดูมีความคลาสสิก บ้านหลังเนี้ยมันเน้นโทนสีขาวนะครับ แต่ว่าซ่อน detail ไว้ เดี๋ยววันนี้มาไล่เรียงกันครับ พื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยมันคือ 255 ตารางเมตรเลย เป็น type ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการซีรีน กัลปพฤกษ์ซึ่งมี 4 ห้องนอนเลยนะครับ โดยที่ 3 ห้องนอนหลักเนี่ยจะจัดวางไว้อยู่ที่ชั้น 2 แล้วก็จะมีห้องผู้สูงอายุอยู่ทางด้านซ้าย ตอนนี้ทำเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ เราเริ่มกันตั้งแต่ตรงนี้เลย คือพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นระยะดูทีวีที่สามารถจัดวางโซฟา L shape ใหญ่ขนาดนี้ได้ แทบจะ 5 ที่นั่งละ คือโซฟาแบบเนี้ยมันไม่สามารถจัดวางได้ทุกบ้านนะ แต่มันจะเหมาะสำหรับบ้านที่มีพื้นที่กว้างหน่อยนะครับ แล้วก็มีความลึก ซึ่งพอนั่งดูทีวีตรงนี้แล้วอ่ะ มันยังมีระยะดูทีวีประมาณเกือบ 4 เมตรนะครับ สามารถติดตั้งจอใหญ่ๆแบบนี้ได้เลย ถ้าใครชอบดูบอลนะ หรือว่าแบบชอบดูพรีเมียร์ลีก ดูลิเวอร์พูลที่ได้เป็นแชมป์นะครับ สามารถติดตั้งจอใหญ่แบบนี้ได้เลย ซึ่งหลังฉากตรงเนี้ยมันจะทำเป็นแบบเป็นลายหินอ่อนผสมกับไม้ ให้อารมณ์แบบสบายๆ บ้านหลังนี้mood and tone มันก็เลยรู้สึกว่ามีความอบอุ่นด้วย ถึงแม้มันจะเป็นโทนโปร่ง แต่ว่าอย่างทางซ้ายมือของเน็ตเนี่ยมันคือประตูบานดึงที่สามารถออกไปสู่ข้างนอกได้นะครับ อันนี้คือบานแรกนะ ซึ่งเขาจะเน้นแสงธรรมชาตินะครับ จากมุมเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขามีประตูอยู่ 3 ทิศนะครับ ให้แสงธรรมชาติค่อนข้างเยอะ ถามว่าทำไมต้องมีประตูเยอะขนาดนี้ ด้วยความที่ว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นพื้นที่ดินขนาดใหญ่ 75.7 ตารางวา อาจจะมีโอกาสที่สามารถต่อเติมด้านข้างได้อีกนะ พื้นที่ด้านข้างตรงเนี้ยเป็นอีกห้องหนึ่งก็สามารถทำได้ เพราะว่าการออกแบบแล้วก็การก่อสร้างอ่ะใช้วิธีแบบก่ออิฐฉาบปูนนะครับ เราสามารถปรับแต่ง layout เป็นสไตล์ของตัวเองได้ พอเราใช้ประตูบานนี้กับส่วนต่อเติมแล้วเนี่ยในอนาคต มันก็ยังมีประตูนี้ครับที่เราสามารถออกมานั่งเล่นที่สวนได้เป็นสวนข้างบ้านนะครับ ฝั่งเนี้ยจะหันทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งถามว่าร้อนไหมเอาจริงๆแทบไม่ร้อนเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเรามองออกมาครับ มันจะเป็นโซนที่ค่อนข้าง p r i v a t ตรงที่ด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยเราจะมีไม้ระแนงกั้นขึ้นไปเกือบ 4 เมตร ส่วนตัวของโครงการที่ติดกันเขาก็จะมีฝั่งที่เป็นหน้าต่างนะครับมองเข้ามาสู่ภายในตัวบ้านได้ทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยจินตนาการได้เลยว่ามันสามารถเป็นสวนแบบสวยๆ พื้นที่ใหญ่เกือบ 35 ตารางเมตรตรงเนี้ยได้แบบสบายๆเลย แต่ถ้าใครไม่อยากต่อเติมนะครับเราอาจจะเป็นปูหญ้าจริงหรือว่าหญ้าเทียมลงไปก็ได้ แล้วก็ติดตั้งชิงช้านะครับมานั่งเล่นในวันสบายๆชิลๆได้เลย พื้นที่ตรงเนี้ยถ้าเราเห็นนะครับมันจะเป็นรูปทรง L shape ดูขนาดด้านหลังบ้านครับ คือมันมีพื้นที่อเนกประสงค์อะเวลาเราอยากจะทำอะไรเนี่ยมันสามารถทำได้แบบสบายๆนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเป็น L shape รอบตัวบ้าน ทั้งหมดอะทำไปประมาณสักล้านหนึ่งแล้วก็ลงเสาเข็มไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดตั้งตัวของหลังคาไว้ให้ ซึ่งพื้นที่ตรงเนี้ยครับเมื่อก่อนมันก็จะเป็นสวน แต่ว่าด้วยความที่ว่าพื้นที่สวนเราสามารถใช้ทางด้านข้างได้แล้ว ตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นแบบพื้นที่อเนกประสงค์นะครับเราไม่ต้องห่วงเลยสำหรับแบบการอยู่แบบยาวๆนะครับเพราะว่าเราทำแนวกันถลายไว้ให้เรียบร้อยแล้ว 60 เซนนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของโพรงใต้ดิน ข้างๆบ้านก็จะมีห้องแม่บ้านด้วย เป็นฟังก์ชัน 4 ห้องนอนแล้วก็พร้อมห้องแม่บ้านนะครับเดี๋ยวตามไปดูภายในตัวบ้านต่อครับ โดยที่พื้นที่ outdoor ตรงนี้ครับมันก็เชื่อมสู่ภายในตัวบ้าน เป็นแบบพื้นที่ห้องทานข้าวนะครับสามารถจัดวางโต๊ะแล้วก็เก้าอี้ได้ประมาณสัก 6 ที่นั่ง แต่ถ้ามันไม่พอเนี่ยมันสามารถวางโต๊ะ outdoor ได้นะ มันก็จะรองรับสำหรับคนที่มีเพื่อนนะหรือว่าแบบต้องการรับแขกได้ สามารถเพิ่มพื้นที่ยื่นหดได้ตามความต้องการเลย แล้วมันก็มีจุดที่มันสนุกนะ ตรงเนี้ยเขาทำเคาน์เตอร์บาร์ไว้ให้ ซึ่งหน้าบาร์เนี่ยมันจะเป็นโทนสีขาว porcelain นะ แผ่นเดียวเลยใหญ่ ๆ แบบเนี้ย พอเห็นแบบนี้แล้วมันก็รู้สึกมีความสนุกสนานมากขึ้นนะครับ ด้านหลังเราอาจจะติดเป็นค็อกเทลหรือว่าไวน์เป็น shelf ให้เลือกได้นะ เป็นมุมเขาเรียกว่าเป็นมุม pantry แล้วกัน ถ้าสมมติว่าไม่ต้องต้อนรับแขกก็อาจจะเป็นมุมแบบมุมกาแฟสำหรับสมาชิกในครอบครัว อย่างเราเห็นแบบเนี้ยครับ ถ้าเรามีเก้าอี้บาร์2ตัวเนี่ย perfect เลยเนาะ มันก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์บาร์ได้อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ทางด้านขวาของเน็ตมันก็จะเป็นครัวไทยละ ซึ่งบอกเลยว่าครัวไทยตรงเนี้ยทำแบบถูกหลักฮวงจุ้ยมากๆนะ เพราะว่ามีการเล่นระดับลงมาครับ เมื่อก่อนตรงเนี้ยมันจะเป็นเตาปูนนะครับ ไม่ได้มีหน้าบาน แต่ว่าพอเราจัดวางการตกแต่งภายในตัวบ้านเนี่ยที่แบบเน้นงานลายหินอ่อน แล้วก็เน้นโทนสีขาว หน้าบานในครัวเราก็อยากจะให้เป็นสีเดียวกันนะ ใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีเลย แล้วก็เป็นแบบกันน้ำด้วย นะครับ อันนี้รวมอยู่ในชุด interior ซึ่งที่เนี่ยให้ซินแสมาดู เพราะว่าเวลาอ่างล้างจานนะครับ ปกติแล้วเนี่ยตรงข้ามมันจะไม่ใช่เตาแก๊สใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาก็เลยขยับจากพื้นที่ที่เป็นเตาแก๊สเนี่ยขยับมาทางขวานิดนึงทำให้เตาแก๊สกับซิงค์เนี่ยไม่ตรงกันนะครับ เวลาเราทำกับข้าวมีคนล้างจานอยู่มันก็จะไม่ชนกัน อันนี้มันก็คือหลักฮวงจุ้ยแบบที่ทุกคนแทบจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ hood ดูดควันเนี่ยก็แทบจะเป็นแบบกึ่งอุตสาหกรรมแล้วนะครับ สามารถแบบดูดควันได้ดีปล่อยออกไปสู่ภายนอก แล้วมันก็จะไปเชื่อมกับตัวข้างบ้านที่เมื่อกี้เน็ตพาชมครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของชั้นหนึ่งนะที่อยากจะนำเสนอก็คือ พอมันมีห้องผู้สูงอายุตรงนี้แล้วเนี่ยที่มันสามารถจัดวางแบบเตียงขนาด 5 ฟุตได้แบบสบายๆนะครับสำคัญคือห้องน้ำที่เขาทำแบบพื้นที่ยืนอาบ แล้วก็ติดตั้งกระจกบานนิรภัยให้แบบครบถ้วนเลย เป็นฟังก์ชันที่ทำมาให้ตั้งแต่แรกนะทำให้มันได้ทั้งห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำด้วยนะครับระหว่างทางขึ้นชั้น 2 ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใต้บันไดซึ่งมันจะมีขนาดเป็นแบบสามเหลี่ยมแบบเนี้ยใต้บันไดแล้วก็ล้อมรอบไปยังซ้ายมือทำให้ได้พื้นที่ใหญ่มากๆใต้บันไดเก็บของนะครับ แล้วก็พอขึ้นมาชั้น 2 นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบ signature ของโครงการซีรีนนะครับ โดยที่ Developer เนี่ยคือปริน ซึ่งบ้านหลังนี้มันสามารถรองรับครอบครัวหลายๆ generation ได้นะครับ ห้องนั่งเล่นที่ 2 ตรงนี้มันก็เลยมีความสำคัญมากๆ สมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนั่งเล่นอยู่ชั้นล่าง ข้างบนมันก็จะเป็นพื้นที่สามารถติดตั้งทีวีอีกจุดหนึ่งแล้วก็เป็นโถงห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งได้ จะเชื่อมกันหมดเลยระหว่าง 3 ห้องมาเริ่มกันที่ห้อง master เลยครับ พอเข้ามาสู่ห้อง master นะครับเราจะเห็นความแตกต่างเลย ระหว่าง mood and tone ห้องนั่งเล่นที่ 2 แล้วก็ห้อง master คือห้องนอนละ เขาจะทำแบบฝ้า แล้วก็เล่น volume เขาเรียกว่าเป็นแบบ indirect light นะครับ ให้แสงแบบสบายๆ mood and tone แบบนวลๆ พร้อมจะเข้ามาสู่โหมดการนอนนะครับ แล้วก็ยังจัดวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ แล้วก็มีโต๊ะข้างเตียง ซึ่งตัวเนี้ย built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หัวเตียงตรงเนี้ยมันจะหันทางตามฮวงจุ้ยนะ ประมาณทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะปรับเปลี่ยนเรื่องหัวเตียงก็สามารถทำได้เลยนะ ถ้าเราเอาหัวเตียงวางไว้ตรงนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้เราก็อาจจะเป็นแบบพื้นที่โต๊ะข้างเตียงไป มันก็ยังรู้สึกลงตัวนะครับ ถามว่าด้านหลังตรงเนี้ยมันคืออะไร มันคือตู้เสื้อผ้าที่เราสามารถทำแบบได้มาอีก2หน้าบานนะครับ แล้วก็พอเป็น master ก็จะต้องมีความพิเศษหน่อย เขาจะมีระเบียงเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งแทบจะเรียกว่า terrace ได้เหมือนกัน โดยที่มันสามารถแบบได้ซึมซับบรรยากาศของโครงการ ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบพื้นที่ต้นไม้ใหญ่ นี่เลยอยากให้ดู คือมันจะได้บรรยากาศแล้วก็เสียงธรรมชาติ เสียงนกร้องแบบเนี้ย อันนี้คือมาถ่ายทำจริงนะครับ ช่วงประมาณสัก 10 โมงเช้าตื่นขึ้นมาก็ได้บรรยากาศแบบนี้แหละ บางคนในวันที่แบบเราไม่ได้เร่งรีบ อย่างวันอาทิตย์วันเสาร์อ่ะ เราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องลงไปชั้นหนึ่งเร็วใช่ไหมครับ เราก็อาจจะหาเก้าอี้มานั่งเล่น หรือว่าอ่านหนังสือตรงนี้สักพักหนึ่งก่อนที่จะลงไปชั้นหนึ่งส่วนมุมตรงข้ามกันน่ะมันก็จะเป็นพื้นที่สวนของเรานะครับ อย่างตรงที่เน็ตยืนอยู่ตรงเนี้ยเขาจะให้ความสำคัญมากๆ ถ้าสมมติว่าเราอยากได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติม ตรงเนี้ยมันวางไว้อยู่บนเสาบนคานใช่ไหมเราสามารถติดตั้งกระจกได้เลย ล้อมรอบให้มันเป็นเหมือนกึ่ง semi outdoor ได้อีก แล้วก็ด้านบนเนี่ยทำเป็นระแนงนะครับ แล้วก็มีหลังคาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยกันฝนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ลงตัวทีเดียวนะครับ พร้อมกับกระจกเข้ามุม bay window แบบนี้แหละครับ ส่วนคุณผู้หญิงนะครับที่ชอบแต่งตัวก็จะมีแบบพื้นที่ของเขาอีกโซนหนึ่งซึ่งตัวเนี้ยเรา built-in เพิ่มนอกเหนือจากโครงการ built-in ไปทั้งหมดเนี่ยเกือบ 2 ล้านบาททั้งหลังนะครับนี่แต่ว่าจะมีกิมมิคเล็กๆนะ โดยที่ถ้าคุณผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะชอบแสงธรรมชาติใช่ไหมครับ ตรงนี้มันก็สามารถเปิดและปิดได้ ให้แสงเข้าสู่ตัวหน้านะ แต่งหน้าได้แบบสบายๆเลย หรือว่าถ้าพอแต่งเสร็จแล้วเราอาจจะเปิดกระจกตรงนี้ ทำให้ห้องมันดูโปร่งมากขึ้นนะครับ ส่วนฟังก์ชันห้องน้ำก็จะเป็นทั้งยืนอาบแล้วก็อ่างอาบน้ำต้องบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเนียบมากๆนะครับ เพราะว่าเข้าปีที่ 8 แล้วแต่ว่ายังดูแลค่อนข้างดีเลย แล้ววันที่มาถ่ายทำอ่ะมันก็คือหลังจาก earthquake แล้วก็จะไม่เห็นเลยว่ามันมีรอยอะไรนะ โดยที่อันนี้คือสภาพจริงไม่ได้ซ่อมหรือว่าไม่ได้ตกแต่งเพิ่มนะครับ ส่วนอีก 2 ห้อง ซึ่งห้องนอนที่ 2 และ 3 นะครับเขาจะจัดวางไว้อยู่ทางด้านหลังของตัวบ้าน แต่ว่าอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเลยคือบ้านหลังเนี้ยมันก่อสร้างด้วยก่ออิฐฉาบปูน ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีสมาชิกในครอบครัวเยอะ เราสามารถใช้ประโยชน์จากห้องนอนที่ 2 และ 3 ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าใครอ่ะอาจจะไม่ได้มีสมาชิกในครอบครัว หรือว่ามีแค่อยู่ 2-3 ท่าน ห้องนี้กับห้องนอนที่3เนี่ยเราสามารถตีทะลุกันได้นะ ด้วยกำแพงตรงนี้ครับ มันจะเกิดเป็นแบบห้องนอนใหญ่ 2 ห้องรวมกัน มันก็ได้พื้นที่ห้องนอน master 2 ห้องเลย มันจะทะลุกันที่กำแพงตัวนี้แหละครับ อันนี้คือข้อดีนะ มันก็ทำให้มันอยู่ได้แบบยาวๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของบ้านหลังนี้ครับ เดี๋ยวตามเนี่ยไปสุดกันเลยครับว่าบ้านหลังนี้เหมาะกับใคร เป็นไงกันบ้างครับ หลังได้พาชมดูบ้านหลังนี้สวยถูกใจไหมครับ บ้านหลังนี้มันจะเป็นบ้านเดี่ยวที่มีขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำแล้วก็มีอีก 1 แม่บ้านนะ โดยที่มีพื้นที่ใช้สอยรอบบ้านอีกเป็นรูปแบบ L shape ใหญ่ๆ ที่เน็ตนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับทำให้เรามีพื้นที่ดินเนี่ยขนาด 75.7 ตารางวาเลย แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 255 ตารางเมตร โดยปกติแล้วบ้านเดี่ยว 50 ตารางวา ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยประมาณสัก 150 ใช่ไหมครับ มันจะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีขนาดครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ต้องการยืดหยุ่นนะ อยู่ได้แบบหลายๆ generation อันนี้คือข้อแรกที่เนี่ยว่าคนที่มาอยู่ที่เนี่ยให้ความสำคัญนะครับ อย่างที่ 2 เลยคือบรรยากาศของโครงการ มันเป็นโครงการที่ค่อนข้างใหม่นะครับ อย่างเฟสตรงนี้มันจะเป็นเฟสสุดท้ายที่เขาสร้าง ซึ่งมีอายุแค่ 8 ปีเอง แต่ว่ามันจะได้บรรยากาศของโครงการที่มันเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ ๆ เข้ามาแล้วมันจะรู้สึกร่มรื่นขึ้นนะครับ เย็นขึ้นประมาณ 1-2 องศาแน่นอนเลย โดยที่ปกติบรรยากาศความร่มรื่นแบบเนี้ยมันก็จะได้ก็ต่อเมื่อแบบเป็นหมู่บ้านที่แบบมีอายุแล้ว หรือว่าแบบ 15 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ มันจะได้ความรู้สึกแบบร่มเย็นนะ แล้วมันเลยอยากจะทำให้เราอยู่บ้านทั้งวัน แล้วเราสามารถจินตนาการถึงความสุขได้เลยว่า ถ้าเรามีพื้นที่ให้สอย รอบๆตัวบ้านแล้วก็ด้านข้างของตัวบ้านอ่ะมันสามารถให้มีพื้นที่ให้ลูกออกมานั่งเล่นได้นะเราอาจจะใส่สระว่ายน้ำเด็กตรงนี้ก็ยังสามารถรองรับได้นะส่วนข้อที่ 3 บ้านหลังเนี้ยมันมีความเนี้ยบมากๆนะครับโดยที่แต่งเรียบร้อยแล้ว built-in ไปประมาณสัก 2-3 ล้านนะครับรวมถึงลงเสาเข็มรอบบ้านด้วยแล้วก็กันถลายไว้ 60 เซนนะครับไม่ต้องมีแบบกังวลสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยไม่ต้องกังวลเรื่องของการซ่อมแซมแล้วถึงแม้มันจะเป็นบ้านมือสองก็ตามนะข้อดีเหล่านี้ครับถ้าใครสนใจแล้วอยากจะได้พื้นที่บ้านเดี่ยวในทำเลกัลปพฤกษ์สามารถเข้าสู่ตัวสาทรไปทำงานได้ภายในประมาณสัก 35-40 นาทีนะครับสามารถติดต่อเน็ตได้เลยที่ QR Code ที่เน็ตแปะไว้ให้หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 0984533390 ครับวันนี้เน็ต RemaxGreenway ลาไปก่อนสวัสดีครับ ชิลๆบ้านหลังนี้ เนี่ย ได้ยินเสียงต้นไม้ใบไม้